สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง เพื่อไทยเชียงใหม่ถาม ถ้าไม่คุยพรรคการเมืองขั้วตรงข้าม จะเอาคะแนนจากไหน เพราะสวไว้ใจไม่ได้ ด้านชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็น วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Twitter พรรคเพื่อไทยเชียงใหม่ ทวิตข้อความโดยระบุว่า แอดมินขอตั้งคำถามสักข้อ ให้แสดงความคิดเห็นแบบปัญญาชนนะคะ ถ้าไม่หารือพรรคการเมืองขั้วตรงข้ามที่เหลือ สวไว้ใจไม่ได้ จะเอาคะแนนมาจากไหนล่ะ ย้ำ แสดงความคิดเห็นแบบปัญญาชนนะคะ โดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นสวไว้ใจไม่ได้ สสฝ่ายตรงข้ามก็ไว้ใจไม่ได้เช่นเดียวกัน พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ แกนนำเขายึดอำนาจเพื่อไทยมานะ งงมากว่าเขาจะยอมยกมือให้ฝั่งประชาธิปไตยได้ยังไง ขณะที่ผู้ใช้งาน Twitter อีกรายระบุว่า ในเมื่อพรรคขั้วตรงข้ามประกาศมาชัดเจนแล้วว่าไม่เอาก้าวไกล การหารือยังไงก็ไม่เป็นผลหรอก อีกอย่างการที่พรรคบอกว่าให้พรรคขั้วตรงข้ามเข้ามาหาทางออกให้ประเทศร่วมกัน ก็คิดว่าไม่ make sense เท่าไหร่ เพราะพรรคพวกนั้นก็เคยเป็นนั่งร้านเผด็จการมาก่อน บวกกับตอนแถลงพรรคก็รู้ว่าเขาไม่เอาก้าวไกล การที่ประกาศต่อหน้าสื่อแบบนั้น ทั้งๆที่เพื่อไทยนั่งอยู่ด้วย เราคิดว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกับพรรคอันดับหนึ่งเลย ทางออกที่ดีที่สุดคือการที่แปดพรรคจับมือกันแน่น และกดดันสวให้มากที่สุด อย่าไหลไปตามกติกาที่บิดเบี้ยว ทั้งนี้ Twitter ดังกล่าวย้ำว่า ตอนนี้พรรคเพื่อไทยยังคงจับมือพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล ยังไม่มีผลการผลักใครเป็นฝ่ายค้าน สุดท้ายผลการตัดสินหาทางออกร่วมกันทั้งหมด ออกจากโต๊ะประชุมแปดพรรคร่วมเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ